สวัสดีค่ะ แม่หมอเอ๋ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรัก ศาสตร์แห่งการดูดวงด้วยไพ่ Tarot และไพ่ Oracle แม่หมอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจในการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และทุกคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่อง การดูดวงโดยรวม คำทำนายอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกลับฝั่งกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและเขาแม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆ รับฟังรับเอาแต่ข้อความที่ดีๆ เก็บเอาแต่พลังงานบวกๆกลับไปเท่านั้น หากฟังสิ่งใดแล้วเครียดคิดมากไม่ดีต่อใจ ก็ไม่ต้องนำกลับไปนะคะ แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ หากใครสนใจคำทำนายเฉพาะบุคคลอย่างแม่นยำ ก็ติดต่อแม่หมอได้ทางไลน์ กดคำว่าเพิ่มเติมใต้คลิป จะเจอรายละเอียดในการแอดไลน์หาแม่หมอ สำหรับวันนี้แม่หมอจะทำคลิปไพ่เล่าเรื่อง หัวข้อเรื่องยังไม่มีนะคะ เมื่อแม่หมออ่านไพ่ทาโร่จบแล้ว เดี๋ยวตั้งชื่อเรื่องให้ทีหลัง วันนี้ใช้ไพ่ชุด Spellcaster Tarot และ Spellcasting Oracle คลิปแรนดอมเพื่อนๆไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แรงดึงดูดของจักรวาลดลจิตดลใจ ดึงดูดนำพาให้คุณกดเข้ามาฟังคลิปคลิปนี้ไม่มีอะไรบังเอิญ คำทำนายทุกคำของแม่หมอเป็นของคุณ ก่อนอื่นเรามาดูธาตุราศีและข้อมูลที่ไพ่จะบอกเพิ่มเติม อาจเป็นวันเกิด เดือนเกิด อายุของคุณและเขา หรือเป็นเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ ทะเบียนรถ บ้านเลขที่ หากใครมีข้อมูลที่ตรงในส่วนนี้ เป็นไปได้ว่าคำทำนายจะตรงกับเรื่องราวของคุณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นได้ธาตุไฟ ราศีเมษ สิงห์ ธนู ธาตุดิน ราศีมังกร พฤษภ กัน และธาตุลม ราศีกุม เมถุน ตุล ตัวเลขที่เกี่ยวข้อง เลขหนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ยี่สิบเอ็ด สิบหก และหกสิบเอ็ด วันที่เกี่ยวข้อง วันจันทร์ วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ วันเสาร์ และวันอาทิตย์ Random for You ไพ่เล่าเรื่อง Page of Wands พลังงานของใครคนหนึ่ง เขารอคอยการติดต่อสื่อสารจากคุณ รอแล้วรอเล่า ได้แต่เงี่ยหูรอฟัง เสียงข้อความ เสียงสายเรียกเข้า ก็ไม่ได้ยินเสียงการติดต่อสื่อสารใดๆจากคุณ เขาคิดถึงเรื่องราวเหตุการณ์ที่คุณเคยคุยกัน เขาคิดถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นคำพูด คำเจรจาหรือว่าแชทข้อความของคุณ คนคนนี้เขาคิดถึงคุณมาก ความอดทนเขาเนี่ยใกล้จะสิ้นสุดลง สิ้นสุดการรอคอย สิ้นสุดเป็นฝ่ายรับฝ่ายรอการติดต่อสื่อสารจากคุณ เขาอยากที่จะเป็นฝ่ายติดต่อสื่อสารกลับไปหาคุณ เขาทนไม่ไหวแล้วกับความคิดถึงที่มากมายนี้ Page of Swords คนคนนี้กับคุณนิ่งเงียบกันไป ไม่ได้พูดคุยไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันเนิ่นนาน เขาคิดว่าคุณเนี่ยจะไม่เงียบนิ่งไปนานขนาดนี้ ตอนแรกก็มั่นใจแหละว่าคุณจะติดต่อสื่อสารกลับไป แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนทุกครั้ง คุณทำให้เขารู้สึกว่าคุณทิ้งเขาเอาไว้ข้างหลัง คุณปล่อยคุณเทเขาไปแล้ว เขารู้สึกว่าถึงเวลาแล้วที่เขาต้อง take action เขาจะนิ่งจะเงียบแบบนี้ไม่ได้ พลังงานของเขาเนี่ย เมื่อไม่มีคุณ เขาหงุดหงิดใจ อารมณ์แปรปรวน ทำอะไรก็ไม่มีสมาธิไม่มีสติ ทำงานก็ใจลอยคิดถึงคุณ ในสถานการณ์ชีวิตประจำวัน พูดคุยกับใคร ก็อารมณ์เสียง่าย เขารู้เลยว่าสิ่งที่เขาเป็นแบบนั้น เป็นเพราะว่าเขาคิดถึงคุณ จนหงุดหงิดใจ จนอารมณ์เขาเนี่ยไม่ปกติแล้ว คุณมีอิทธิพลมีผลต่อหัวใจของเขาอย่างมาก Ten of Cups เขารักคุณอย่างมาก จึงไม่แปลกที่เขาจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเมื่อไม่มีคุณ ความรู้สึกสับสนสงสัย ความรู้สึกกระวนกระวายใจ ความน้อยใจ ความเสียใจ ความรู้สึกหวาดกลัวที่จะสูญเสียคุณ พลังงานลบมากมาย เพราะว่าเขารักคุณมาก สิบถ้วยเนี่ยถ้าคะแนนเต็มสิบ พื้นที่ในหัวใจเขาก็ให้คุณไปแล้วสิบคะแนนเต็ม ไม่สามารถมีที่ว่างเหลือเผื่อให้ใครได้อีกแล้ว ความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาตัดสินใจจะ take action และถ้าหากเขา take action เขาจะทำให้ดีที่สุด จะไม่ครึ่งครึ่งกลางกลาง จะไม่เดินหน้าถอยหลังอีกแล้ว เมื่อเข้ามาในความสัมพันธ์ ด้วยพลังงานที่ถือดาบแบบนี้ จะต้องได้คุณมาครอบครอง จะทำทุกอย่างให้คุณเป็นของเขาให้ได้ สิบถ้วยเนี่ยจริงจังนะ อยากครอบครองคุณทั้งตัวและหัวใจ อยากให้คุณเป็นคู่ครองคู่ชีวิต อยากแต่งงานมั่นหมาย อยากสร้างครอบครัวกับคุณ อยากบอกให้คนทั้งโลกนี้รู้ไปเลยว่าคุณเป็นภรรยาเขาเป็นสามีเขา คนคนนี้กับคุณ เคยมีความดีที่ทำร่วมกันมา อาจเป็นความดีในอดีตของชาตินี้ หรือความดีในอดีตชาติก็ได้ บุญความดีที่เคยทำร่วมกัน เป็นเหมือนกับเชือกที่คอยผูกมัดเขา ไม่สามารถที่เขาจะตัดขาดสายใยความสัมพันธ์นี้ได้ ความรักอย่างมากมายในสถานการณ์ที่นิ่งเงียบกันไป ความรู้สึกที่ลึกซึ้งผูกพันอย่างมาก แม้ว่าไม่เคยที่จะใช้เวลาแบบคู่รักกันอย่างจริงจัง หรือบางคนเนี่ยยังไม่เคยใช้เวลาร่วมกันด้วยซ้ำ แต่ความรักที่เขามีให้คุณกลับเกิดขึ้นอย่างมากมายโดยที่เขาเองก็ไม่สามารถจะอธิบายได้ เพราะเขาไม่เคยรู้สึกเช่นนี้กับใครมาก่อน High Priestess คุณเนี่ยมีเสน่ห์มากๆในสายตาของเขา เขาหลงรักหลงใคร่ อยากจะแต่งงานกับคุณ อยากจะมีลูกมีเต้ากับคุณ เขาวางแผนการเอาไว้มากมาย มีแผนหนึ่ง แผนสอง แผนสาม ในการจะติดต่อสื่อสารกลับมา เตรียมบทพูด บทคุย บทเจรจาเอาไว้เรียบร้อยแล้ว เขาจะทำให้คุณเนี่ยยอมให้โอกาส ยอมเปิดใจ ยอมรับรักเขาให้ได้ คุณกับเขาเป็นพลังงานที่สามารถเชื่อมต่อกันได้ทางจิตวิญญาณ ระดับพลังงานคุณและเขา จะต้องถูกโชคชะตาผลักดัน ให้ไปถึงจุดที่มีจิตวิญญาณระดับสูง เป็นพลังงานคู่แท้และพลังงานคู่แท้ทางจิตวิญญาณ คุณกับเขาเนี่ยมีเซนส์ มีสัมผัส มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำ โชคชะตานำทางและบอกเขาเสมอว่าคุณนี่แหละ เป็นคนที่ใช่ เป็นความรักแท้ ให้ติดต่อสื่อสารกลับมาหาคุณ เตรียมตัวให้ดี พูดให้ดี และเขาเนี่ยจะได้รับโอกาสที่ดี ความรักนี้จักรวาลยังคอยสื่อสารบอกเขาเสมอ ว่าให้เขาสู้ในความสัมพันธ์นี้ The Tower คนนี้กับคุณเนี่ยในวันที่เงียบกันไป เงียบกันไปแบบที่กระทันหัน ตึกถล่มไปเลย นะอาจมีคำพูดที่ขัดแย้งกัน ทะเลาะกัน แล้วก็ต่างฝ่ายต่างเงียบ ไม่มีใครง้อ ไม่มีใครทักหาใครก่อน หรือไม่ได้ทะเลาะกันด้วยคำพูดรุนแรง แต่เป็นบทสนทนาที่ทำให้คุณเนี่ยเจ็บจึ๊กในหัวใจ สตันไปเลย เช่นอาจจะคุยกันว่า คิดว่าพร้อมจะมีครอบครัวไหม เขาอาจจะตอบว่ายังไม่คิดอะ อยากทำงานเก็บเงินไปก่อน ไม่พร้อมอะที่จะรักใครจริงจัง ไม่พร้อมจะสร้างครอบครัวกับใคร เขาอาจจะตอบแบบนั้นน่ะ คุณเลยเจ็บหัวใจ คุณเลยรู้สึกว่า แล้วจะอยู่ทำไม ไปก่อนแล้วนะ เออ เป็นพลังงานที่คุณรู้สึกช็อกหัวใจ แล้วก็ถอยออกมาเลย แต่ในวันที่ชีวิตไม่มีคุณ เขาได้ทบทวนเหตุการณ์ทุกอย่าง เขาเสียใจนะ ใจเขาก็พังเหมือนกัน ไม่ว่าจะทะเลาะกันหรือไม่ จะต้องมีเหตุอันเกิดจากเขา ที่ทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวด จนเลือกที่จะถอยห่าง เลือกที่จะนิ่งเฉยจากความสัมพันธ์นี้ คนคนนี้จะเข้ามาติดต่อสื่อสารหาคุณแบบเร็วพลันทันด่วน จะเป็นการติดต่อสื่อสารที่คุณช็อกหัวใจไม่คาดคิดคาดฝัน และจะเป็นการติดต่อสื่อสารที่มีเรื่องราวต่อเนื่องกันเป็นฉากๆอย่างรวดเร็ว เขาอาจติดต่อสื่อสารมา พูดคุยกับคุณ และบอกคุณว่าพรุ่งนี้จะเดินทางไปหา มารับด้วย มาเจอหน้ากันหน่อย จะพาไปทานข้าว เหตุการณ์ทุกอย่างจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมาก Hermit สถานการณ์ที่นิ่งเงียบกันไปนั้น เขาส่องคุณหนักมาก การส่องของเขาเนี่ย เขาตั้งใจที่จะศึกษาเรียนรู้นิสัยใจคอของคุณ ยิ่งเขาส่องคุณเขายิ่งรัก ยิ่งเขาส่องเขายิ่งหลง เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยทำไมแสนดีขนาดนี้ จิตวิญญาณคุณเติบโต จิตวิญญาณคุณเป็นระดับสูง พลังงานของคุณตื่นรู้ก่อนเขา การที่เขาส่องคุณทุกวันทุกคืน เป็นการรับพลังงานของคุณมาด้วย จิตวิญญาณของเขาเติบโต เติบโตโดยที่คุณไม่รู้ตัว แค่คุณใช้ชีวิตของคุณ แค่คุณอยากจะสื่อสารโพสต์ลงโซเชียลมีเดีย ไม่ได้มีเจตนาอย่างตั้งใจนะที่จะบอกเขาสอนเขาโดยตรง แต่เขาแอบส่องเองอะ แต่เมื่อส่องแล้วเห็นจิตวิญญาณแท้จริงของคุณ เห็นจิตวิญญาณที่เติบโตและตื่นรู้นั้น ทำให้เขาเนี่ยเกิดการเรียนรู้เติบโตจนตระหนัก จนคิดได้ สุดท้ายคนนี้จะตื่นรู้ได้นะ พลังงานเขานิ่งขึ้น ความรู้สึกของเขาเนี่ย เขารู้ถึงเหตุที่เคยทำในอดีต จึงได้เกิดผลที่คุณนิ่งเงียบแบบนี้ เพิ่งรู้ตัว วันนั้นน่ะคำพูดหรือการกระทำที่ทำให้คุณเสียใจ เขายังไม่รู้ตัวว่าเป็นความผิดของเขา หรือเป็นสิ่งที่เขาควรปรับปรุงแก้ไข สถานการณ์ที่เขาส่องคุณ เป็นผลดีอย่างมาก คุณสามารถไปปรับเปลี่ยนระดับจิตวิญญาณภายในของเขา เขาเป็นคนที่ใจเย็นมากขึ้น มีเหตุและผลมากขึ้น เขาคิดทบทวนความรักความสัมพันธ์นี้อย่างจริงจังมากขึ้น และจะไม่ใช่แค่ความคิด เขาจะหลุดจากสถานการณ์นิ่งเงียบนี้ เพื่อ take action กับคุณ Strength คนคนนี้เป็นคนมีอีโก้มาก ฟอร์มจัด เขามั่นใจในตัวเองสูง ตอนเริ่มต้นที่รู้จักกันเนี่ย เขาอาจมองคุณเป็นตัวเลือกทางเลือก หรือพูดกับคุณเลยว่า เขาเนี่ยมีดีนะ มีเสน่ห์ คนคุยกับเขาเยอะ คุณต้องยอมรับ คุณต้องทำใจนะ แต่ถ้าเขาจริงจังกับใคร ถ้าเขาเลือกคุณเนี่ย เดี๋ยวเขาจะบอกถึงความชัดเจน เขาจะให้สถานภาพเอง พูดปูทางเอาไว้เลย ว่าคุณเนี่ยจะมาขอสถานะชัดเจนไม่ได้นะ เขาทำกับคุณแบบนั้น เขาเอาเปรียบนะ แล้วตัวเขาเองเนี่ยไม่เคยคิดหรอกว่าคุณจะเงียบนิ่งหายไป เพราะเขามั่นใจ มั่นโหนกมั่นหน้ามากๆ ว่าใครๆเนี่ยก็จะต้องเข้าหาเขาหลงเขารักเขา คุณเนี่ยเข้าไปกระเทาะอีโก้เขา คนคนนี้เข้าสู่เนื้อแท้ เข้าสู่เนื้อใน ว่าหัวใจที่แท้จริงแล้วนั้น เขารักคุณโดยไม่มีเงื่อนไข ยอมเปลี่ยนแปลงตัวตนเดิมที่ไม่น่ารัก นะที่ทำให้คุณกับเขาเนี่ยเข้าถึงกันได้ยาก เพราะเขามีกำแพง มีความเป็นอัตตาตัวตน สุดท้ายคุณเนี่ยกำราบเขาซะอยู่หมัด แค่เพียงคุณเงียบนิ่งและถอยออกมา เขาจะเข้าหาคุณ เขาจะติดต่อสื่อสารกลับมา และกลับมาด้วยพลังงานที่ยอมคุณในทุกสิ่งทุกอย่าง Seven of Cups คุณกับเขาสามารถเชื่อมต่อกันทางจิตวิญญาณได้ อาจมีความฝันถึงกัน หรือความฝันเป็นลางสังหรณ์บอกเหตุล่วงหน้าที่แม่นยำ คุณอาจฝันนะว่าคุณนัดเดทกับเขา ไปทานอาหารกับเขา ได้ใช้เวลาที่ดีกับเขา และเมื่อคุณฝันไม่นาน เขาก็ติดต่อสื่อสารกลับมา และเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นตามที่คุณฝัน หรือคนคนนี้เขาคิดหวังคิดฝันเหตุการณ์เกี่ยวกับอนาคตเอาไว้มากมาย ซึ่งมีคุณอยู่ในนั้น คุณเป็นคนสำคัญของเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ในอนาคตของเขา Three of Pentacles ถึงเวลาของโชคชะตาแล้ว ผู้ชายคนนี้ก็เหมือนพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาล เขากำลังจะสั่งการให้คู่รักคู่นี้ เริ่มต้นความสัมพันธ์อย่างชัดเจน ถึงเวลาวนกลับ ถึงเวลาที่ต้องสานต่อ ต่อยอดพัฒนาความสัมพันธ์ King of Pentacles ระหว่างที่เขานิ่งเงียบไป เขามุ่งมั่นตั้งใจในเรื่องของการทำงานและการหาเงินอย่างมาก เพราะเขารู้หัวใจแล้วว่าเขารักคุณ การกลับมาเนี่ยต้องกลับมาด้วยพลังงานของราชาเหรียญ คือคนที่มั่งคั่งพร่ำพร้อม อุดมสมบูรณ์ในเรื่องการเงิน เขาจึงจะภาคภูมิใจ เขาจึงจะมั่นใจ เขาอยากทำให้คุณรู้สึกดี อยากทำให้คุณเชื่อมั่น ว่าเขาจะสามารถดูแลคุณได้ดี เขาเตรียมสิ่งของหรือว่าเงินก้อนใหญ่เอาไว้ให้คุณด้วย เตรียมตัวรอรับของขวัญสุดพิเศษนี้จากเขา พลังงานของเขาเนี่ย เขาเห็นคุณค่าของคุณอย่างมาก เขาไม่มีวันที่จะยอมปล่อยคุณให้หลุดมือ ไม่มีวันที่จะยอมให้คุณนิ่งเงียบหายออกไปจากชีวิตเขา เขาจะทำทุกอย่างทุกวิถีทาง เพื่อให้คุณกลับมารักเขาเหมือนเดิม Four Wands สุดท้ายความพยายามและการ action ของเขาจะสำเร็จ เพราะแท้ที่จริงคุณสองคนน่ะเป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณกัน ด้ายแดงผูกพันกันอย่างเหนียวแน่น ไม่มีทางจะตัดกันขาด ไม่มีทางที่จะลบลืมกันออกไปจากหัวใจได้ การกลับมาครั้งนี้เขาจะนำพาความสัมพันธ์นี้สู่ความสำเร็จ ถึงขั้นแต่งงาน เป็นคู่ครองคู่ชีวิต เขาคิดเรื่องบ้าน หรือบางคนซื้อบ้านเอาไว้แล้ว เข้ามาเนี่ยพร้อมที่จะขอคุณแต่งงานได้เลยในทันที ไม่มีข้อแม้ให้ต้องรอคอยอีกแล้ว พลังงานของคุณกับเขา จะได้อยู่ใกล้ชิดกัน หากเป็นคนทางไกล หรือมีเหตุผลใดๆ ที่ไม่สามารถจะใกล้ชิดกันได้ ไม่สามารถจะอยู่ด้วยกันได้ เขาจะกลับมาพร้อมกับการแก้ไขปัญหา แผนการที่เขาวางเอาไว้ทั้งหมดจะเกิดขึ้น แผนการที่คุณกับเขาเนี่ยจะได้อยู่ด้วยกัน อยู่บ้านหลังเดียวกัน ฉันสามีภรรยา ไพ่สี่ไม้เท้าเนี่ย เป็นพลังงานคู่แท้ทางจิตวิญญาณอย่างชัดเจน นะคือเลขสิบเอ็ด เลขสิบเอ็ด และไพ่ใบนี้ยังมีพลังงานของความรักเพศสภาพเดียวกัน อาจเป็นหญิงรักหญิงชายรักชาย คำทำนายของคลิปนี้ก็เป็นของคุณด้วยเช่นกัน Justice ในอดีตหากคุณไม่เคยได้รับความยุติธรรมใดๆจากเขา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์ หรือในสถานการณ์ที่คุณเคยช่วยเหลือเขาในเรื่องการเงิน หรือเขาเอาเปรียบคุณ ให้คุณออกมากกว่าให้คุณจ่ายอยู่คนเดียว การกลับมาครั้งนี้เขาจะให้ความยุติธรรมในทุกสิ่งทุกอย่าง หากเรื่องเงินที่เขาเคยเอาเปรียบ คุณจะได้เงินคืน และได้มากกว่าที่คุณเคยลงทุนลงแรงเพื่อเขา ไพ่ Justice สำรับนี้ มีกงล้อแห่งโชคชะตาอยู่ด้านหลัง เรื่องราวและเวลาที่เกิดขึ้นเป็นเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ เวลาที่เหมาะสมแล้ว ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลเบื้องบน กำหนดจัดสรร สั่งการเขาแล้วว่าถึงเวลาแล้ว ต้อง take action จะมามัวนั่งมึนนั่งงงนั่งเฉยแบบนี้ไม่ได้ เขาจะสูญเสียคุณไปอย่างแน่นอน จักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำให้เขากลัว บีบคั้นเขา ให้เขาต้องเดินหน้า ให้เขาต้องเข้าหา ให้เขาต้องมามอบความรักที่ดี เรื่องราวที่ดี สิ่งของมากมายที่จะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกดี นี่คือสิ่งที่คุณสมควรจะได้รับ Ace of Swords โอ้ ดูไพ่หนึ่งดาบสำรับนี้ จักรวาลเนี่ยเล่นงานเขาอย่างหนักเลยนะ เขากินไม่ได้นอนไม่หลับ เสน่หาราคะรุนแรง คิดถึงคุณสุดหัวใจ ความรักทนไม่ไหวแล้ว ดูเปลวไฟสินะ เป็นสุนัขจิ้งจอกจะกระโจนเข้าหาคุณ ระวังตัวไว้ให้ดี มีเกณฑ์อย่างมากเลยนะ ที่เขาเข้ามาแล้วเขาจะวางแผนการ ให้คุณเป็นของเขาโดยเร็ว อาจคุยกันเนี่ยหนึ่งวัน หนึ่งสัปดาห์ วางแผนการพาคุณเดินทางท่องเที่ยว พาคุณนอนค้างอ้างแรมซะเลย นะมาเผด็จศึกคุณซะเลย คุณจะตกเป็นของเขาทั้งตัวและหัวใจในเวลาอันรวดเร็ว The Emperor พลังงานคนคนนี้เป็นคนทางไกล อาจเป็นต่างชาติ หรือว่าเป็นคนไทยที่อยู่ต่างอำเภอ ต่างจังหวัดต่างประเทศก็เป็นได้ เขามีความเป็นผู้นำสูง มีอีโก้สูงปี๊ด เขายอมเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่าง เพื่อได้กลับมาลงเอยกับคุณ เขาจะลดละอีโก้ เขาอยากทำให้คุณรักเขา อยากให้คุณเนี่ยเปิดโอกาสให้เขา พลังงานของเขาในวันที่เข้ามาหาคุณเนี่ย เป็นพลังงานที่กล้าบ้าบิ่น สู้ไม่ถอย เจ้ากระทิงเนี่ยพร้อมที่จะชน หมายความว่าจะทำทุกอย่างเพื่อเป็นศรรักปักอกคุณน่ะ ทำให้คุณตกหลุมรักเขาอย่างมากมาย อย่างรวดเร็ว พลังงานของคนคนนี้ภายนอกอาจดูแข็งแกร่ง หมายถึงรูปร่างสูงใหญ่นะ ดูแข็งแรงหรือเขาออกกำลังกายจนมีซิกแพคมีกล้ามเป็นมัดๆ หรือหมายถึงพลังงานของความเป็นมัสคูลีน ความเป็นชายที่แข็งแรงมาก เป็นผู้นำอย่างมาก แต่เมื่ออยู่กับคุณนะ คนคนนี้จะอ่อนโยน อ่อนหวาน คุณจะสามารถสั่งการเขาได้ ชี้นกเป็นนก ชี้ไม้เป็นไม้ ภายใต้ความแข็งแกร่งนี้ เขาจะโอนอ่อนผ่อนตาม เขาจะยอมให้เพียงคุณ Three of Wands เตรียมตัวรอรับการติดต่อสื่อสารได้เลย การติดต่อสื่อสารจากคู่แท้ทางจิตวิญญาณกำลังจะติดต่อสื่อสารมาหาคุณ เขาจะกลับมาพูดจากับคุณแบบที่ชัดเจนมาก หากมีประเด็นปัญหาก็จะได้เคลียร์กันตรงประเด็น หากมีคำถามที่คุณเคยถามและเขาไม่ตอบ ทำให้คุณข้องใจ ทำให้คุณสับสนสงสัย คุณจะได้รู้ทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นการติดต่อสื่อสารที่ดี เป็นการติดต่อสื่อสารที่คุณจะตกใจมากนะ เพราะเขาจะเข้ามาแบบที่คุณไม่เคยเห็นเขาเป็นแบบนี้ คำพูดคำจาของเขาจะอ่อนโยนมากขึ้น เขาจะพูดมากขึ้น เขาจะสื่อสารมากขึ้น จากในอดีตเนี่ยที่เงียบนิ่ง มึนอึน ไม่มีอีกแล้ว เขาจะปรับเปลี่ยนเรื่องการแสดงออกในความรักที่ชัดเจนในเรื่องคำพูด The Hangman คนคนนี้ทุกข์เครียดมาก กินไม่ได้นอนไม่หลับ คิดถึงคุณตลอดเวลา เหมือนเขาถูกตรึงเอาไว้ มัดเอาไว้ ตอกใส่โลงไปเลย ไม่สามารถจะมองหาใครได้ ไม่สามารถจะลบคุณออกจากความคิด ออกจากจิตใจได้ ฝังตรึงลงไปแล้วในจิตวิญญาณของเขา ทางเดียวเท่านั้น คือต้องกลับมาแก้ไข จักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะทำให้เขาทุกข์ทุกข์ทุกข์อย่างมาก หลังชนฝาแล้วทางเดียวก็คือต้องสู้ต้องเดินหน้าต่อไป Queen of Swords เนี่ยพลังงานคุณเป็นเช่นนี้ เขาจึงได้ทุกข์ทรมานแสนสาหัส เขากลัวสูญเสียคุณ เขาเจ็บปวดมากที่คุณเนี่ยไม่สนใจใยดี ที่คุณเฉยชา จากอดีตเขาเคยได้รับความรักจากคุณอย่างมากมาย พลังงานที่อ่อนโยน พลังงานที่อ่อนหวานใจดีกับเขาหายไปไหนแล้ว มีแต่คำถาม มีแต่ความหวาดกลัว เขาไม่สามารถที่จะรอคุณโดยที่ไม่ทำอะไรเลย ไม่สามารถรอแบบนั้นได้อีกแล้ว คุณตัดขาดเขาแน่ พลังงานวันนี้ จิตวิญญาณคุณแข็งแกร่งมาก คุณเข้มแข็ง คุณอยู่ได้ดีเมื่อไม่มีเขา แต่เขาสิ เขาอยู่ไม่ได้นะ ไม่สามารถอยู่ได้เลยถ้าไม่มีคุณ เขาจึงต้องตัดสินใจ ติดต่อสื่อสารกลับมาเพื่อเคลียร์ใจ เพื่อขอโอกาส เพื่อให้คุณเนี่ยเริ่มต้นใหม่กับเขาในความสัมพันธ์นี้ แม่หมอตั้งชื่อไพ่เล่าเรื่องวันนี้ว่า รอรับการติดต่อสื่อสาร จากคู่แท้ทางจิตวิญญาณของคุณ ต่อไปแม่หมอเปิดไพ่ Oracle เสริมให้นะคะ Spirit Guide คู่มือวิญญาณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลคอยนำทางเขาเสมอ และพลังงานของคุณ ก็คอยนำทางเขา สู่จิตวิญญาณที่เติบโตและตื่นรู้ คุณสองคนเป็นกระจกเงาสะท้อนซึ่งกันและกัน แม้ไม่ได้พูดจากัน ไม่ได้ยืนอยู่ตรงหน้า แต่จิตวิญญาณก็รับรู้สื่อสารถึงกันได้ Commitment ความมุ่งมั่นพันธะผูกพัน การติดต่อสื่อสารครั้งนี้ ไม่ใช่แค่ทักมาสวัสดีแล้วก็เงียบหาย แต่เขาจะสานต่อความสัมพันธ์อย่างชัดเจน อย่างมุ่งมั่นตั้งใจ โดยมีเป้าหมายความสัมพันธ์ คือการแต่งงาน คือการเป็นครอบครัวกับคุณ Trust เชื่อมั่น เชื่อมั่นในจักรวาล เชื่อมั่นเถิดว่าคุณกับเขาเป็นคู่แท้ ไม่ว่าเรื่องราวนี้จะเริ่มต้นอย่างไร ไม่ว่าคุณเคยเสียใจเจ็บปวดกับความสัมพันธ์นี้มากแค่ไหน เชื่อมั่นเถิด เมื่อถึงเวลา เวลาอันศักดิ์สิทธิ์ คุณจะเป็นผู้รับ คุณจะได้รับความรักอย่างยุติธรรมจากเขา Confidence ความมั่นใจ คุณจงมั่นใจในตัวเองนะ คุณเนี่ยมีดี เขาจึงได้รักคุณหมดหัวใจ ทำพลังงานให้ดี ทำพลังงานบวก โฟกัสทุกอย่างที่ความสุขของตัวคุณ และพลังงานแบบนี้แหละ เขายิ่งมั่นใจว่าเขาเลือกคนไม่ผิด เขายิ่งมั่นใจกับการตัดสินใจที่จะกลับมาติดต่อสื่อสารหาคุณ Boundaries ขอบเขต การติดต่อสื่อสารกลับมาครั้งนี้ จะพูดคุยถึงสถานภาพที่คบหากันอย่างชัดเจน จะมีขอบเขตให้คุณอย่างชัดเจน เขาจะบอกเลยว่า เธอเป็นของฉันนะ เราเป็นแฟนกันนะ หรือบางพลังงานนะ พลังงาน Emperor เนี่ย จะเป็นประเภท ชอบครอบครอง ชอบแสดงตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ เขาอาจจะบอกคุณเลยว่า เรียกฉันว่าที่รักนะ เรียกฉันว่าสามีนะ เพราะยังไงก็ต้องแต่งงานกันอยู่แล้ว แล้วก็อยากให้คุณเนี่ยเปิดตัว อยากให้คนทั้งโลกนี้รู้ว่าคบหากับเขา สร้างขอบเขตที่ชัดเจน ไม่ให้ใครเข้าใกล้คุณได้ เนี่ยดูสิ infinity ผูกคุณเอาไว้เนี่ย เขาจะเข้ามาเป็นรักไร้เงื่อนไข เข้ามาด้วยความรักเสน่หามากมาย เปลวไฟอยู่ล้อมรอบตัวคุณ คู่แท้ทางจิตวิญญาณ เขาจับจองคุณเอาไว้แล้ว ไม่มีทางจะให้ใครเข้าใกล้คุณ หวงแหนคุณอย่างมาก เพราะขอบเขตที่ชัดเจนนี้ คุณสองคนจะต้องเป็นคู่ครองคู่ชีวิต เป็นรักแท้ของกันและกัน Psychic Abilities ความสามารถทางจิต คุณสองคนถึงระดับจิตวิญญาณที่ตื่นรู้เนี่ย จิตวิญญาณจะสื่อสารถึงกันได้ชัดเจนมาก อยู่ด้วยกันเนี่ยไม่ค่อยคุยกันหรอก มองตาคือรู้ใจ ไม่ต้องพูดมาก ไม่ต้องอธิบายเยอะ โอ้ เป็นพลังงานคู่แท้ทางจิตวิญญาณที่เหนียวแน่นลึกซึ้งผูกพัน เมื่อตาที่สามของเขาเปิดอย่างสมบูรณ์ พลังงานจิตวิญญาณคุณและเขาจะเชื่อมต่อกันได้อย่างชัดเจน เขาจะยิ่งรู้หัวใจตัวเอง ว่าเขาขาดคุณไม่ได้ อีกความหมายคือเขาจะรับพลังงานหรือสื่อสารกับจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ดี เขาจะรู้วิธีการว่าเขาจะทำอย่างไรที่จะแก้ไขความสัมพันธ์นี้ให้กลับไปสู่จุดที่ถูกต้องชัดเจน Compassion ความเห็นอกเห็นใจ การติดต่อสื่อสารกลับมาจากคู่แท้ทางจิตวิญญาณของคุณ เขาจะขอโทษคุณ เขาเสียใจ เขาจะบอกทุกความรู้สึกนึกคิด ตลอดเวลาที่เขานิ่งเงียบไป ตลอดเวลาที่ชีวิตเขาไม่มีคุณว่าเขาเจ็บปวดแค่ไหน เขาจะพูดเพื่อขอความเห็นอกเห็นใจ เพราะเขาอยากได้โอกาส เขาอยากให้คุณให้อภัยเขา อยากให้คุณให้โอกาสเขาเริ่มต้นใหม่ พิสูจน์หัวใจในความรักความสัมพันธ์นี้ แม่หมอขอจบคำทำนาย ไพ่เล่าเรื่องแต่เพียงเท่านี้ ขอให้คุณมีแต่ความสุข ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนา การเงินการงานความรัก แม่หมอขอกำลังใจ ด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และจะกราบขอบพระคุณมาก หากเพื่อนๆจะดูโฆษณา โดยการไม่กดสคิปข้าม ก็คิดซะว่าเป็นค่าครูของแม่หมอแล้วกันนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ